มาตอนนี้เริ่มเริ่มโชว์เริ่มโอ้ยฮุกฮุกซ้ายครับมาเพชรเดชแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนโอ้แต่ว่าตอนนี้มาต้องลงทุนก่อนนะครับฝ่ายแดงเพชรเดช นี่ครับตอนนี้ยกสามมายังก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับเขาบอกว่าน่าต้องประมาณยกสามยกสี่จะเป็นเขตแดนของมวยเข่าครับพี่อาลี
ครับหรือว่ามวยเข่าแต่อาวุธนี่หลากหลายนะครับเพชรเดชนี่หมัดแรงศอกแรงแล้วก็ลูกเตะขานี่ก็แรงเหมือนกันเอาตอนนี้สิงห์เพชรพยายามจะเดินเบียดโอ้โหอาศัยจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงเข่าสู้เนื้อเนื้อเหมือนกันนะครับไม่มีใครยอมใครมาดูนะครับจะแย่งอาชีพของเพชรเดชได้หรือเปล่าตอนนี้ทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกเอาแล้วครับแลกกันอย่างนี้โอ้โห แฟนมวยนี่เชียร์กันสนั่นแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมารวมถึงท่านผู้ชมชาวต่างชาติครับมามาเมืองไทยอยู่กรุงเทพนี่พลาดไม่ได้ครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินมาต้องมาชมแล้วครับศิลปะประจำชาติของเราครับศึกเพชรยินดีอือหือโอ้ยบวกหมัดบวกศอกเอาแล้วตอนนี้โอ้ย เอาวงในจับไปเพชรเดชเอาสิงห์เพชร
โอ้โหจังหวะล็อกได้นี่เพชรเดชทำได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ห่างนิดเดียวนี่มาโดนจังหวะการไล่แขนแทงเข่าสิงห์เพชรก็ทำได้สวยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังเบียดติดตลอดไม่ยอมแล้วละครับชักจะโมโหครับเพชรเดชเบียดเข้าไปเอาโอ้โห วงในนี่แหละครับพอไปคานี่จะโดนแทงและคาไว้
นี่ครับมาฝ่ายแดงแฝดมหาภัยเด็กดื้อมาต้องเดินเร็วนะครับมาเดินช้านี่สิงห์เพชร โอ้โหรอเร็วอยู่แล้วครับอ้าวขยับเดินเปิดเกมมวยเข่าฝ่ายแดงเพชรเดช แต่ว่าสิงห์เพชรครับ อยู่ที่ฝ่ายแดงครับเดินเร็วเดินช้ามีผลต่อรูปเกมเพราะฉะนั้นนี่ครับเดินไปด้วยมายิงหมัดหนึ่งสองโอ้แต่ว่านี่ครับมาขวางตั้งสู้อยู่ครับสิงห์เพชร
เอาละครับตอนนี้เริ่มทำได้ดีนะครับเพชรเดชเบียดเข้าไปออกแข้งต่อยหมัด จะตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับสิงห์เพชรเพราะตอนนี้นี่ดูนะครับเริ่มตีได้โอ้โห เอาละครับอย่างนี้เกมนี้ยังเบียดกันเหลือเกินนะครับสิงห์เพชรต้องขยันนะครับไปตั้งรับเยอะๆไม่ได้แรงขึ้นมาแล้วเพชรเดชยิ่งชกยิ่งแรงครับ
โอ้โหนี่ครับมา ฝ่ายแดงครับนักลงทุนแล้วก็ลงทุนแล้วจะเห็นผลหรือเปล่าไอ้เพชรเดชมาสิงห์เพชรสิงห์เพชรมาคาไว้คาไว้โอ้โหแต่ว่านี่ครับมาเด็กดื้อเด็กดื้ออ่ะอาจารย์ชุมพลแยกออกมาก่อน
เริ่มจะตั้งจะคานะครับไม่อยู่แล้วเหมือนกันตอนนี้สิงห์เพชรเพราะเดินเบียดเร็วเหลือเกินโอ้นี่แหละครับแต่ว่ายังมีลูกดักแทงสวยๆเพชรเดชไม่สนนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้โห เกมการชกนี่ยังดูไม่ออกจริงๆมวยคู่นี้ สิงห์เพชรได้หลักเหลี่ยมเพชรเดชนี่ได้ลูกขยันชนเข้าไปเรื่อยนะครับฟัดไปเรื่อยลูกแทงและขาไว้โอ้โห ไม่สนแล้วครับเพชรเดชนี่ก็พยายามจะห่มจะตีเหมือนกัน
คว้าเข็มขัดแชมป์แล้วยังมีเงินรางวัลจาก ทู โฟร์ ยู อีก ห้าหมื่น บาทนะครับรางวัลจากตำแหน่งแชมป์ ทู โฟร์ ยู โอ้ยมายิงหมัดเข้าไปครับเพชรเดช
ยกนี้ดูว่าสิงห์เพชรก็พยายามจะเบียดสู้เหมือนกันแต่มาโดนเพชรเดชนี่ชิงเดินวงในโอ้ยเอาละครับจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงเข่ายัดไส้ก็ทำได้ดีไม่สนลูกขยันความแข็งแรงเบียดไปเรื่อยชนไปเรื่อยเพชรเดชเอาละครับหยุดไม่ได้นะครับสิงห์เพชรนี่ก็จะหยุดไม่ได้ต้องขยันต้องโต้นะครับดูนะครับเบียดเข้าไป เอาละครับยิ่งชกยิ่งแรงแลกกันสนุกคู่ขี้เหลือเกินครับไม่มีใครยอมใครจริงๆเอาในช่วงปลายยกตอนนี้สิงห์เพชรพยายามจะขยับโอ้มาโดนซ้ายเพชรเดชก็ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับถอยออกมาชกในเกมตั้งรับเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับ มายังไงครับอือหือตอนนี้ เพชรเดชมาทำท่ามั่นใจครับไม่เดินแล้วครับมั่นใจสี่ยกครึ่งที่ทำมาได้แต่ว่านี่ครับมาสิงห์เพชรก็มั่นใจครับโอ้โห มาตอนนี้ต่าง